เพลิงรักสามหัวใจตอนที่ 859 อาสมาได้รับโทรศัพท์จากอามันเขาขอให้เธอไปพบเขาที่โรงพยาบาลในเมืองขณะที่อาสมาวางสายจะก้าวออกจากบ้านอาเลียที่แอบอยู่ขว้างก้อนหินใส่หัวเธอจากด้านหลังจนทำให้เธอล้มหมดสติไปลูกน้องของอาเลียอุ้มอาสมาเข้าไปในรถอาเลียทำเช่นนี้เพราะไม่ต้องการให้อาสมาประกาศเรื่องการตั้งครรภ์โมโหว่าทำไมอามันจะต้องนัดเจอกันที่โรงพยาบาลการแสดงบนเวทีจบลงทุกคนมองหาอาสมาอามันโทรหาอาสมาเพราะ6 โมงเช้าแล้วสงสัยว่าทำไมเธอยังไม่มาถึงอาสมาถูกกุมศีรษะดิ้นรนต่อสู้กับคนร้าย2คนในรถตู้อาสมากดสายของอามันร้องขอความช่วยเหลือคนร้ายก็แย่งโทรศัพท์ไปอาสมาดิ้นรนจนทำรองเท้าหล่นออกไปนอกรถตู้อามันฝากพยาบาลดูแลดีบักที่ยังไม่ฟื้นและรีบออกจากโรงพยาบาลซูคีโทรถามอาสมาจากอามันเอกัมบอกซูคีไม่ต้องกังวลมีเครื่องติดตามในโทรศัพท์ของอามันและอาสมาตอนนั้นเธอสงสัยว่ามีคนตามอามันอยู่ฝ่ายอาสมาพยายามวิ่งหนีแต่พวกคนร้ายก็จับเธอและมัดเธอไว้กลุ่มผู้หญิงมาถึงพวกผู้ชายขอให้เธอทำแท้งลูกของอาสมาฝ่ายอาเลียโทรหาลูกน้องของเธอสั่งให้โยนมือถืออาสมาทิ้งเพื่อไม่ให้มีใครติดตามเธอได้สั่งให้คนรีบมาทำแท้งลูกของอาสมาทันทีอาเลียหันมาเจอกาบีเขาถามว่าอาสมาอยู่ที่ไหนเขาเห็นเธออยู่กับอาสมาอาเลียปฏิเสธไม่รู้เห็นอาสมารับสายแล้วก็ผละไปจากนั้นอาเลียก็รีบผละไปจากกาบีพวกคนร้ายพาอาสมาไปยังสถานที่แห่งหนึ่งอาสมาถามพวกนั้นว่าทำไมพวกเขาถึงลักพาตัวเธอหากทำเพื่อเงินเธอจะจ่ายเงินให้พวกเขา2 เท่าเธอกรีดร้องขอให้พวกเขาปล่อยเธอไปหญิงวัยกลางคนเข้ามาสั่งให้ผู้ชายแก้เชือกที่มัดเท้าอาสมาพอเป็นอิสระก็ถีบคนร้ายจะหนีแต่ก็ถูกจับตัวกลับมาที่เตียงอามันขี่มอเตอร์ไซค์ออกค้นหาเอกัมส่งตำแหน่งของอาสมามาให้อามันอามันไปถึงจุดที่คนร้ายขับรถมอเตอร์ไซค์ออกมาโยนโทรศัพท์ทิ้งไว้ข้างทางอามันพบโทรศัพท์เธอพยายามออกตามหาอาสมาสงสัยว่าเธออยู่ที่ไหนจนมาเห็นรองเท้าของเธอที่หล่นอยู่ข้างทางที่ในห้องอาสมากำลังจะถูกทำแท้งแต่เธอขัดขืนคว้าเข็มฉีดยาแทงกลับไปที่ขาอีกฝ่ายและผลักผู้หญิงเหล่านั้นออกจับตัวผู้หญิงคนหนึ่งมาเป็นตัวประกันสั่งให้ทุกคนถอยไปอามันขับรถมอเตอร์ไซค์พบเอกัมที่ถนนต่างฝ่ายก็ต่างจะช่วยกันแยกย้ายกันตามหา อาเรียออกมาจากรถคุยสายกับคนของเธอที่อีกฝ่ายต้องการเงินเพิ่มเพราะอาสมาขัดขืนอาเรียก็ยอมตอบตกลงอามันขับรถสอบถามผู้คนแถวนั้นโดยที่เขาไม่รู้ว่ารถของอาเลียจอดอยู่ข้างหน้าเขาไม่ไกลฝ่ายดีบักฝืนได้สติอโศกโทรมาแจ้งเขาเรื่องอาสมาหายตัวไปดีบักเป็นกังวลรีบออกจากโรงพยาบาลทันทีฝ่ายอาสมาต่อสู้กับคนร้ายอาเลียที่แอบอยู่ด้านหลังแทงเข็มฉีดยาลงไปด้านหลังอาสมาอาสมาดึงผ้าม่านที่อาเลียหลบอยู่ก่อนจะล้มลงหมดสติอาเลียสั่งให้พวกผู้หญิงทำงานให้เสร็จและอย่าปล่อยให้ลูกของอาสมาเกิดมาบนโลกใบนี้พวกผู้หญิงก็พากันยกอาสมาเข้าไปข้างในอาเลียก็โทรหาอามันทำทีถามเกี่ยวกับอาสมาเขาก็ตอบกลับว่าได้มือถือและรองเท้าของเธอแล้วเขากำลังจะไปสถานที่ที่ใกล้เคียงนั้นอาเลียตื่นตระหนกสั่งให้พวกผู้หญิงพาอาสมาเข้าไปข้างในเพื่อที่อามันจะได้ไม่ค้นพบ ในที่สุดอามันก็มาถึงพยายามพังประตูกาบีกับซูกีขับรถมาพบดีบักอยู่กลางถนนจึงได้พาเขาไปด้วยในขณะที่อามันพยายามพังประตูและตะโกนเรียกอาสมาอาเรียเข้าไปข้างในสั่งให้พวกผู้หญิงกรอกยาขับและออกไปจากที่นั่นก่อนที่อามันจะเห็นเธอ เธอออกมาที่ประตูด้านหลังแต่ชุดก็ติดกับรั้วหนามในขณะที่ด้านในพวกผู้หญิงกำลังจะกรอกยาขับแก่อาสมาเพลิงรักสามหัวใจตอนที่ 859 อามันพังประตูเข้าไปข้างในเห็นตุ้มหูของอาสมาเข้าโทรหาเอกรรมให้รีบมาโดยเร็วชายคนหนึ่งเข้ามาสอบถามว่าเขาเป็นใครเข้ามาข้างในได้อย่างไรอามันบอกเขาพบต่างหูภรรยาเขาอยู่ที่นี่อามันถูกชายกลุ่มเหล่านั้นตีและขัดขวางด้านในพวกผู้หญิงที่กำลังกรอกยาขับให้อาสมาอาสมาได้สติพยายามดิ้นรนลุกขึ้นวิ่งหนีแต่ก็เสียหลักล้มลงพวกผู้หญิงก็รีบมาจับตัวเธออาสมาเห็นคนร้ายทุบตีอามันเธอสะบัดตัวและรีบวิ่งล็อกประตูห้องเอาไว้คนร้ายใช้โซ่รัดคออามันแต่อามันก็สะบัดดึงโซ่เข้ามาทำร้ายกลับอาสมาจะวิ่งไปหาอามันมีชายคนหนึ่งมาล็อกคอเธอลากเธอกลับเข้าไปข้างในเอกัมกับกาบีมาถึงกาบีก็รีบเข้าไปช่วยอาสมาเขาเกือบที่จะฆ่าชายคนนั้นซูคีกับอามันมาหยุดกาบีไว้คนร้ายอีกคนถือมีดจะแทงอาสมาแต่ดีบักวิ่งมารับมีดแทนคนร้ายหันไปมองอาเลียอาเลียส่งสัญญาณให้มาจับตัวเธอเป็นตัวประกันอาสมาตกใจที่ดีบักถูกแทงเอกัมถามอาเลียว่ามาทำอะไรที่นี่อาเลียบอกเธอมาที่นี่เพื่อตามหาอาสมาเอกัมตะโกนเสียงดังสั่งให้คนร้ายปล่อยตัวอาเลียคนร้ายผลักอาเลียแล้ววิ่งหนีไป พวกเขารีบพาดีบักไปโรงพยาบาล อามันคุยกับหมอ หมอบอกว่าดีบักได้รับการผ่าตัดหัวใจขั้นวิกฤต แต่เขาก็หนีไปหลังการผ่าตัดทุกคนตกใจ อาสมาก็ตกใจหันไปมอง เมื่อรู้ว่าดีบักเข้ารับการผ่าตัด เธอทรุดนั่งร้องไห้โกรธหันไปมองหน้าอาเลีย เธอรู้ว่าเรื่องทั้งหมดนี้เกิดขึ้นก็เพราะอาเลียอามันเอ่ยขอโทษอาสมา อาสมาสะบัดมือเข้าออก ต่อมาอาสมาเซ็นเอกสารและดีบักก็ได้รับการผ่าตัดรักษา อามันเข้าไปขอโทษเธอ เธอตำหนิเขาที่ไม่บอกเรื่องการผ่าตัดของพ่อเธอ อามันบอกว่าดีบักขอร้องเขาไม่ให้บอกใคร กาบีก็ปลอบอาสมา ซูคีก็ปลอบอาสมาไม่ต้องกังวล มาตารานีจะทำให้ทุกอย่างเรียบร้อยต่อมาอโศกกับปรีโตมาพบอาสมาด้วยความเป็นกังวล จากนั้นทุกคนก็พากันไปนั่งที่มุมหนึ่ง เหลือเพียงแค่อามันกับอาสมาที่อยู่หน้าห้อง อามันขอให้พยาบาลทำแผลให้อาสมา ต่อมาเขานำน้ำผลไม้มาให้เธอ แต่เธอปฏิเสธไม่ต้องการจะรับมัน เขาก็โน้มน้าวให้เธอรับและให้ยาแก่เธอ อาสมายอมรับมาดื่ม คิดว่าอามันกับอาเลียร่วมมือกันในแผนการนี้ พวกเขากำลังแซงทำทั้งหมดนี้ เอกัมให้คำมั่นกับอโศกว่าเขาจะดำเนินการสอบสวนและค้นหาคนร้าย อาเลียครุ่นคิดว่าเธอจะทำอย่างไรต่อไปดี หมอออกมาแจ้งทุกคนว่าการผ่าตัดพ้นอันตรายแล้ว รออีก 24 ชั่วโมงข้างหน้า ซึ่งมีความสำคัญสำหรับดีบักและกำลังจะย้ายเข้าห้อง ICU อาสมาคิดว่าเธอไม่สามารถจะให้อภัยตัวเองได้ ต่อมาอามันไปที่กุรุทวาราสวดภาวนาเพื่อดีบัก ส่วนอาสมากับทุกคนสวดภาวนาเพื่อดีบักในโรงพยาบาล อาสมาขอบคุณหมอ อามันมาถึงเธอบอกว่าเธอจะอยู่กับพ่อเธอเอง ส่วนเขาควรกลับไปพักผ่อน อามันบอกเขาจะอยู่ที่นี่ด้วย ต่อมาในตอนดึกอาสมาปล่อยหลับไปที่หน้าห้อง อามันก็คลุมเธอด้วยแจ็คเก็ตของเขาและถอดรองเท้าให้นั่งอยู่ข้างเธอ กาบีเข้ามายืนมองภาพทั้งสอง อาเลียมาถึงกาบีก็บอกอาสมาไม่ต้องการพวกเขาแล้ว เพราะว่าอามันนั้นอยู่เคียงข้างเธอ อาสมาลืมตามองอามันคิดว่าเธอแค่รอเวลาฟื้นตัวของพ่อเธอเท่านั้น เช้าวันต่อมาหมอแจ้งอาสมาว่าดีบักพ้นขีดอันตรายแล้ว เขาต้องการพักผ่อนประมาณ 15-20 วันหลังจากนั้นเขาก็จะหายดีดีบักบอกอาสมาว่าเธอโชคดีมากที่มีอามันเป็นหุ้นส่วนชีวิตเล่าว่าอามันดูแลเขาอย่างไรดีบักถูกนำตัวกลับมาบ้านอาสมาบอกว่าเธอมีเรื่องสำคัญที่จะบอกกับทุกคนเธออยากไปแคนาดาดีบักบอกอาสมาว่าโชคดีที่มีคู่ชีวิตอย่างอามันอามันนั้นช่วยชีวิตเขามาแล้วถึง2 ครั้งอามันบริจาคเลือดให้และไม่ย้ายจากที่นี่จนกว่าตัวเขาจะผ่าตัดสำเร็จอามันนั้นดูแลเขาเป็นเหมือนลูกชายของเขาเองอาสมาก็หันไปมองอามันต่อมาดีบักกลับมาถึงบ้านทุกคนดีใจทุกคนก็ชื่นชมอามันและอาสมาอาสมาบอกว่าเธออยากไปแคนาดาเธออยากจะให้อาเลียไปด้วยทุกคนก็หันมองอาสมาอย่างแปลกใจเพลิงรักสามหัวใจตอนที่860อาสมาบอกทุกคนว่าเธออยากไปแคนาดากาบีบอกเขาจะไปกับเธอด้วยอาสมาบอกเธออยากไปกับอามันราโนก็กระซิบกับซูคีว่าเธอเคยบอกแล้วว่าพวกเขาจะใกล้ชิดกันมากขึ้นซูคีบอกว่าอามันจะไปกับอาสมาอย่างแน่นอนอาสมาบอกว่าครั้งหน้าเธอจะพาราชไปแต่ครั้งนี้เธอจองตั๋วไว้4 ใบขออนุญาตเอกัมและเนมัตเพื่อจะพาอาเลียไปด้วยเธอเคยบอกไว้ว่าพ่อแม่กาบีไม่สามารถจะมาอินเดียได้เธอจะเป็นคนพาอาเลียไปพบพวกเขาอาเลียบอกตัวเธอพร้อมหันไปขออนุญาตเอกัมเอกัมอนุญาตวันต่อมาอาสมาอธิษฐานต่อมาตารานีเพื่อมอบความเข้มแข็งให้กับเธอมอบความสำเร็จในความพยายามของเธอที่จะเกิดขึ้นราชถามอาสมาว่าเขาจะไปด้วยได้ไหมอาสมาบอกเธอมีงานสำคัญมากที่นั่นแล้วเธอจะพาเขาไปในครั้งต่อไปอาสมาวางแผนที่จะทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในขณะที่ออกจากบ้านเธอน้ำตาไหลสงสัยว่าเธอจะได้กลับมาที่บ้านหลังนี้อีกหรือไม่ต่อมาทั้งสี่ก็เดินทางมาถึงแคนาดาอาสมาบอกให้กาบีกลับไปพักผ่อนที่บ้านแล้วพรุ่งนี้เช้าค่อยเจอกันส่วนอามันกับอาเลียนั้นเธอจะพาไปยังสถานที่ที่เธอวางแผนจะเซอร์ไพรส์ให้กับพวกเขาต่อมาทั้งสามก็พากันนั่งที่เก้าอี้ด้านนอกร้านอาหารแห่งหนึ่งอาสมาจำการโกงของพวกเขาเธอได้นำแชมเปญมาเพื่อเฉลิมฉลองการมาเยือนแคนาดาซึ่งเป็นความฝันของพวกเขา อาสมาขอให้อามันเปิดขวดอามันนิ่งเงียบอาสมาขอให้อาเลียทำอาเลียขอให้อาสมาเข้าประเด็นอาเลียบอกเธอนั้นไม่อยากที่จะฉลองเพราะว่าเธอเหนื่อยอาสมาบอกอาเลียจะเหนื่อยได้อย่างไรในเมื่อมีความพยายามอย่างมากที่จะมาที่นี่เธอเตือนพวกเขาว่าพวกเขานั้นตอนนี้อยู่ในแคนาดาแล้วซึ่งพวกเขาพยายามอย่างยิ่งจะออกจากอินเดียอย่างผิดกฎหมายตอนนี้เธอพาพวกเขามาอย่างง่ายดายและถูกกฎหมายอาเลียสงสัยว่าอาสมารู้เรื่องที่เธอกับอามันลักลอบจะมาแคนาดาอย่างผิดกฎหมายได้อย่างไรอาสมาบอกต่อว่าเธอรู้ทุกอย่างแม้กระทั่งว่ารู้ว่าทั้งสองคนรักกันเธอบอกอามันว่าเธอรู้เรื่องทั้งหมดนี้ตั้งแต่เธอเห็นหนังสือเดินทางและตั๋วผ่านขึ้นเครื่องของพวกเขาเขานั้นใช้ราชเป็นข้ออ้างในการที่จะมาแคนาดาอาสมาพูดถึงกำไลปลอมเธอบอกเธอพบอันจริงอยู่ในตู้ของอาเลียอามันบอกว่าเขานั้นต้องการจะบอกความจริงทั้งหมดกับเธออาสมาปฏิเสธว่าไม่ใช่ตอนนี้และเขาทำสิ่งที่ผิดพลาดครั้งใหญ่ที่สุดที่เขาทำลงไปก็คือการปล่อยให้เธอนั้นตกหลุมรักเขาทั้งที่เขานั้นรักคนอื่นและอาเลียเองก็ไม่คิดที่จะห้ามเธออามันก็รู้ว่าไม่มีพื้นที่ให้กับเธอเพราะว่าเขานั้นรักอาเลียแต่พวกเขาก็พากันปกปิดถามว่าตัวเธอนั้นทำอะไรผิดเธอรู้ว่าเอกัมกับซูคีเป็นศัตรูกันจึงทำให้พวกเขาทั้งสองไม่สามารถรักกันได้แต่พวกคุณนั้นหลอกใช้เธอเป็นตั๋วที่จะเดินทางมาแคนาดาอาเลียบอกว่าอามันกำลังจะบอกความจริงกับอาสมาอาสมาบอกว่าตอนนี้ตัวเธอนั้นไม่ได้มีศรัทธาในความจริงอีกแล้วเธอรู้ด้วยว่าสุราชที่แอบอ้างว่าเป็นแฟนเก่าของอาเลียนั้นเดินทางมาถึงแคนาดาเมื่อ2 เดือนก่อนทำไมอาเลียถึงได้ทำแบบนี้กับเธอและทำไมพวกเขาถึงได้ทำลายชีวิตเธอเธอรู้สึกแย่ที่สุดเมื่อราโนพยายามปกปิดคำโกหกของเขาตัวเธอเองควรที่จะตระหนักถึงเรื่องทั้งหมดตอนที่ราชขึ้นเวทีในฐานะเจ้าบ่าวพอตัวเธอโกหกว่าท้องพวกคุณก็มีความสามารถมากอาสมาหันไปถามอาเลียว่าแค่เธอโกหกว่าท้องอาเลียถึงกับลักพาตัวเธอไปทำไมอาเลียถึงได้ก้มต่ำมากขนาดนี้เธอรู้ว่าทำไมอาเลียถึงทำทั้งหมดนี้เพราะไม่อยากจะให้ข่าวเรื่องการตั้งครรภ์เธอออกมาเพราะอาเรียคิดว่ากลัวจะสูญเสียอามันไป อาเลียปฏิเสธ อาสมาบอกเธอได้ยินตอนที่อาเลียบอกผู้หญิงคนนั้นว่าเด็กไม่ควรจะเกิดมาบนโลกใบนี้ อาเลียไม่คิดเลยว่ามันอาจจะทำให้ตัวเธอตายได้จากการกระทำนั้น อาเลียเป็นอาชญากรและควรละอายแก่ใจ เธอนั้นเกลียดอาเลียมากรู้ไหม อันที่จริงเธอควรจะแจ้งจับพวกเขาในข้อหาก่ออาชญากรรม แต่เธอจะไม่ก้มต่ำเหมือนพวกเขา อาสมาก็ดึงมือทั้งสองมาประสานกันบนโต๊ะ บอกว่าตัวเธอโชคดีที่ไม่ท้อง ต้องขอบคุณพระเป็นเจ้า เธอขอให้พวกเขาใช้ชีวิตร่วมกันในแคนาดาอย่างมีความสุข อาสมาก็ดึงเอกสารการหย่าออกมาจากเสื้อเซ็นลงบนโต๊ะ